ทำ Affiliate ปักตะกร้ารายได้เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่พอถึงตอนยื่นภาษีบอกเลยว่าช็อกครับ ช่วงนี้มีเทรนด์ธุรกิจที่กำลังมาแรงครับ นั่นก็คือธุรกิจรับปักตะกร้าค่า Affiliate นะครับ วันนี้ผมเลยมีเคสลูกค้ามารีวิวให้ฟังครับ เพิ่งยื่นภาษีไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเริ่มจริงจังกับการทำธุรกิจรับปักตะกร้าครับ และมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าภาษีที่เขาเสียไปเนี่ยนะครับสูงถึง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ พอมาปรึกษาผมนะครับว่าปีนี้ควรจัดการภาษียังไงดี ผมฟันธงเลยครับว่าไปจดทะเบียนบริษัทซะ อย่างแรกครับเคสนี้เขาบอกว่าเขามีต้นทุนค่าใช้จ่ายครับ เมื่อมีต้นทุนค่าใช้จ่ายบริษัทหักค่าใช้จ่ายตามจริงได้ครับ เลยทำให้ฝั่งบริษัทเนี่ยนะครับจะเสียภาษีเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท เห็นความแตกต่างระหว่างการทำธุรกิจในฝั่งของบุคคลกับบริษัทไหมครับ ยังไม่เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเขาจริงจังไปมากกว่านี้นะครับ ผมจะบอกให้ว่าบุคคลธรรมดานะครับเสียภาษีสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่บริษัทเสียภาษีสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังเจอปัญหาแบบนี้และอยากปรึกษาวางแผนภาษีนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยครับ เพราะภาษีไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่ต้องวางแผนภาษีให้ถูกต้องครับ